สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในช่อง NongChokun ตัวน้อยกันเองวันนี้ก็จะมาเล่นยันริวกันเองวันนี้ก็มีวิธีการกำจัดศัตรูหัวใจคนที่ 4นะ เราอะ จัดการศัตรูหัวใจคนที่ 1ถึงคนที่ 3ไปแล้ววันนี้จะมากำจัดศัตรูหัวใจคนที่ 4มันก็ไม่ค่อยยากอะไรนะ ขั้นตอนแรกก็คือไปที่อุยอุย ทุกคนไม่เห็นใช่ไหมโอเค แต่อย่าปรับ slow นะ ถ้าปรับ slow ไม่งั้น คุณจะกลายเป็นคนโรคจิต นะ คุณจะกลายเป็นโรคจิต ชอบดู กระโปรงผู้หญิง แต่เราก็ไม่ชอบดูเท่าไหร่ ไม่ชอบดูอ่ะไม่ชอบดู เราจะต้อง ไปที่ชมรมดอกไม้อันนี้ ตรงนี้เป็นชมรมดอกไม้ หัวหน้าชมรมดอกไม้ยังไม่มานะ ต้องรอหน่อย รอหน่อยนะปรับเวลาก่อน ปรับเวลาให้มันเป็นอันไหนก็ได้นะ เราจะปรับเป็นให้18 นาฬิกา นางมาโอเค ขอมาแล้ว เราต้องเตรียมตัวกดตัว R นะ นางจะมา เขาจะมาดูตรงนี้อ่ะกดตัว R เลย R X F F R 5 ครั้งจะได้กุญแจแล้วเปิดประตูฮะ อันนี้เป็นยาเบื่อหนูนะขั้นตอนแรกขั้นตอนที่ 2เนี่ยให้เราเอายาเบื่อหนู ตอนขั้นตอนไปเรียนฮะขั้นตอนต่อไปเราต้องไปเรียน ไปเรียนฮะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ว่าเราเนี่ยทำตามพี่ฮังงิ่ง นะ อันนี้เห็นข้างล่างไหม ข้างล่าง ข้างล่างอ่ะ คือมันจะปรับตรงไหนก็ได้อันเนี้ยคืออันเนี้ยไม่ได้ปรับ เพราะว่าเรากำจัดศัตรูหัวใจคนที่ 1ถึงคนที่ 3ก็คือไม่ได้เรียนแค่ไปฟ้องครูแล้วเลเวล แล้วก็คือ การปรับเนี่ย เยอะสุดเยอะมาก105เลยโอเคเดี๋ยวเราจะปรับอันนี้นะข้างล่างสุดเพราะว่า ข้างล่างเนี้ยที่มีอันเนี้ย เนี่ยเราจะปรับอันนี้เลยเพราะว่ามันเป็นของข้อดีหนึ่งเลยก็คือชื่อเสียงเนี่ย บวก6หรือไม่ก็บวก5บวก6นั่นแหละ เราจะปรับอันนี้เลย เลเวล1เนี่ยจะเป็นปรับบวก2ใช่เปล่า น่าจะใช่บวก2นั่นแหละ คือเราจะ ปรับไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวเราจะมาสมมติกัน ว่ามันเป็นยังไง นี่ทุกคนดูนะ บวก6เลย ชื่อเสียงของเราเยอะมาก อุ้ยอันนี้ถือว่าดี ใช้ได้ อุ้ยลืมไปเลยว่าคนเนี้ย ชมรมอะไรวะ ชมรม อะไรวะ อะไรวะ อะไรอยู่นั่นแหละ แล้วก็ บวก11เลยฮะ ปรับไปเรื่อยๆนะ มันคือข้อดีนั่นแหละ ข้อดีมากสุดๆ ใช่ไหมทุกคน มันข้อดี โอเค ไปรอที่ แป๊บหนึ่งนะ ขอชื่อเสียงก่อน คือชื่อเสียงของเราไม่ค่อยเต็มอ่ะ ปรับไปเรื่อยๆนะ ปรับไปเรื่อยๆ อ้าว คนนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้เราใช่ ชมรมทำอาหารฮะ ตอนนี้ใกล้จะเริ่มแล้ว อันนี้เรารู้นะ ว่าคนนี้เป็นชมรมนักกีฬา ใช่ไหม ใช่ จริงด้วย รีบไปเลยฮะทุกคน รีบไปเลย อย่าพึ่งไอ้นี่นะ ไปเลย หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยว ไม่มีใครได้ยินเลย โอ้ชิบหายแล้ว อ๋อ รู้แล้ว คือสามารถขำ ได้นะ ขำข้างนอก ให้นางกินข้าวก่อน แล้วก็เราจะขำเลย แล้วก็ใส่ยาเลยเนี่ย แค่เนี้ยคือ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะ แล้วคือเราแบบ รีบเนาะ อันนี้ชมรมสระว่ายน้ำ ไหนวะ ไม่มี อ๋อ เป็นกีฬา ใช่ไหม กีฬา จะรู้ รู้หมด รู้จ้ะ โอเค แล้วก็รอ ศัตรูหัวใจคนที่ 4เดี๋ยวขอดูก่อนว่านางชื่ออะไร เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะ คือใน1980 1989เนี่ย ทุกคนเนี่ยจะบ่นว่าเอ้ยทำไมมันไม่มีกล้องอ่ะ มีการวิธีให้มีกล้องไหม ก็คือต้องจอยชมรมกล้อง อาคาร ชั้น 3นะ ชั้น 3เลย แป๊บหนึ่งนะ ขอดูชื่อ อุ๊ย ไม่ทัน ทันปะ ดูก่อน ทันเปล่า ถ่ายรูปหน่อยสิ นางชื่อ ซามิโคะใช่ไหม ไม่แน่ใจ ซามิโคะ ซามิโคะ อ่ะ รอนางเลยฮะ ตั้งเวลาก่อน โอ้ เสียเวลา ทุกคนดูข้างขวา <laughs> มันตลกอ่ะ ขำ กิ๊ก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 ขำหมดยัง ขำหมดยัง ดูซิว่านางจะไปข้างไหน เอ๊ะ อ้าวกินข้าวต่อ โอ้ปะโถ รอเวลาอีกแล้ว อ่ะ รอให้เขาวิ่งไปกลับก่อน วิ่งกลับก่อน วิ่งกลับก่อน เจ๊ วิ่งกลับก่อน วิ่งกลับ วิ่งกลับไปเลย โอเค มีกี่คนเนี่ย ขอนับก่อน 1 2 3 4 5 6 6 คน 1 2 3 4 5 6ครบไหม ครบครบครบ ไปทางไหน เฮ้ย ห่าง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  เตรียมตัว อ้าว อ๋อ โอเค รีบใส่ยาเลย โอเค ทันฮะ โอเค มาดูลุ้นกันค่ะ ว่า อุ๊ย อุ๊ย หิว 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 ไม่ได้หิว ปวดท้องจ้ะ มันจะเข้าห้องน้ำห้องนี้ นะ ไม่ใช่ห้องน้ำผู้ชายนะ มาอย่างวะ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เตรียมตัวตายซะ เตรียมตัวตายซะ เตรียมตัวตายซะกกวก สะพลานสะปลามันมันมา กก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  ตายไปเลยแก แหม เป็นไงล่ะ กลิ่นอ้วกของแกเนี่ย หอมใช่ไหมล่ะ เออ เดี๋ยวเราจะให้เธอไปอันหนึ่งเลย เอาไปกินเลยนะ เอาไปกินเลย โอเค ความคลั่งของเราคือแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะ เออ ขำก่อนจ้ะ สะใจเว้ย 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 โอ้ สะใจเว้ย สะใจเว้ย โคตรสะใจว่ะ ที่หนามหัวใจตายไปแล้วหนึ่ง สะใจ สะใจ ว้าย สะใจเว้ย ว้าย สะใจ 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 ตำรวจไม่ได้จับเราเลย อ่ะ คือภาพดำใช่ไหม คืออันเนี้ยตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว ถ้าเราเห็นว่ามันค้างแบบเนี้ย ทุกคนไม่ต้องตกใจ มันจะพาเราไปกลับบ้าน เสร็จแล้ว มี เป็นไงล่ะทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการกำจัดศัตรูหัวใจคนต่อไป บ๊ายบายนะทุกคน มันอาจจะมีคำหยาบนะ บ๊ายบาย